สวัสดีจ้าพี่น้อง มัดผมให้ มื้อนี้ให้แม่ไปส่ง แม่จ๋าไปส่งนะ น้องบีเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้อง อืม ต้องหั่นสิรวบวันนี้ว่ามัดแกะ ถักเปีย
เอาอย่างมาจ้ะ
ถักเปีย พี่หนึ่ง กินข้าวแล้ว แล้วแล้วน้องไม้ ถ้าฟังเสียงรถเด้อ รอฟังเสียงรถ ต้องเตรียมแต่เช้า ต้องเก็บผ้ากันฝนเข้ารถไปวะ เปียกเมื่อวานบ่ เอาใส่ไปนำแน่เด้อ สิพาดอยู่พี่ใส่แต่สีเขียว สีชมพูผู้ลางคนเฮ็ดขาดแล้ว <laughs> เขาใส่ยามใดบ่ขาดจักเที่ย ผู้นี้ใส่เที่ยเดียวขาด ไป ส่งกาแฟก่อนพี่น้อง เฮ้ยฮ้อน น้ำร้อนน้ำร้อน อืม น้ำมึงน้องมีเตรียมอันนี้ไว้พี่น้อง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม เตรียมหน่อไม้ส้ม ไปเฮ็ดเมนูใดเดี๋ยวรอมึง อุ้ยจักเสียงรถอีหยังแต่ละมื้อละเว้น ดังแฮงคัก พุ่นฟังเอาโลด นอนๆอยู่ก็ตกใจพี่น้อง จักบ้านเพิ่นบ้านตัว อืม อันนี้บ้านอื่นอืม น่ารำคาญอีหลีเด้ ค่อยขี่มันก็ดังมันก็บ่ถึงกับแฮง อันคันเบิ้นนี่มันแฮงโลด กาแฟ ส่งไว้พี่น้อง มันฮ้อนพุ่นนะควนทูทูเลย อายฮ้อนขึ้น อายร้อนอายร้อน เดี๋ยวสิพามาเมืองมื้อนี้เมนู ตาลืมกดกล่องพี่น้อง ลืมกดกล่อง นี่ ไก่รุ่นนี้นี่ไก่ไก่รุ่นนี้เห็นปะ น้องบีก็เลยต้องเอามา ตุนไว้ซะก่อนให้มันสุก ให้มันเปื่อยๆจักหน่อยก่อน นี่มาตุนไว้ส่วนในหม้อนี่น้องบีใส่แต่ ผงนัวคือผงชูรสและก็น้ำปลาแดกลงแค่นั้นพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ หัวหอม พริกแห้งลงไปให้มันเปื่อยๆ เปื่อยแล้วน้องบีให้จะเอาหน่อไม้ส้มเอาหยังมาลง เพราะว่าไก่มัน หยาบเอาง่ายๆไก่มันหยาบ ไก่มันหยาบไก่มันหยาบ ใส่เตาฟืนเป็นหยังคือเอาตะแกรงห้องตะแกรง ก้นหม้อน้องบีมันน้อยมันน้อยกว่าหม้อปานนี้คันปล่อยลงไปเลยก็มันจะติดติดแนบ ฟืน มันเฮ็ดให้หม้อน้องบีบ่ ไฟบ่ลุกแหม ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ ไก่บ้านเด้อพี่น้องไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้าน ใช้ฟืน บ่อยากเฮ็ดเตาแก๊สคันเตาแก๊สมันใส่โดนโพดแหม ส่วนมันจะตุ๋นสุกตุ๋นเปื่อย คิดออกไปน้องบีจะเฮ็ดเมนูใดมื้อนี้ น้องบีจะแกงไก่ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ตอนแรกว่าสิใส่บักแตงเลย อันไหนพอประหยัดได้ก็ประหยัดคิดพ้อหน่อไม้ส้มแม่มีอยู่ก็เลยนำหน่อไม้ส้มเลย ใส่หน่อไม้ส้มลงไป เดี๋ยวรอให้ไก่มันสุกพุ่นล่ะ เพราะว่าไก่มันเปื่อยยากพี่น้อง มันโดน ต้องให้มันเปื่อยๆซะก่อน เอ้ยเอาเป็นตุนไว้ซะก่อน อันนะ เดี๋ยวจะปิดไว้ก่อน รอให้มันเปื่อยเนาะ น้องบีก็จะแห้งเอานั้นมาลงเอาน้ำไม่ส้มมาลง ปรุงเครื่องอีกแต่ว่าเครื่องเขาก็อย่าเฝ้าใส่หลายเพราะว่า หม้อน้องบีใส่เป็นน้ำปลาแดกกับผงชูรสลงไปแล้ว ผงอูมามิ มันควรบ่ มันควรน้องบีบ่โอ้ปูมพร้อมตัวนี้ น้องบีบ่ขอปิดเด้อพี่น้องมัน มันสิขิวควรหมอโอ้ตาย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  มันจะขิวควร ต้มต้มไปเรื่อยๆพุ่นละมันไปเปื่อยจักหน่อยพุ่นละแห้งมาเอาหน่อไม้ส้มลง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ก็จะมีแต่น้ำปลาแดกกับผงชูรสเติมเกลือ ไผมักเกลือมักน้ำปลาก็เติมลงไป แค่นั้นล่ะเอาตามความนัวไผมีรสดีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้อง บ่ปิดมันควน ปิดแล้วมันควน หม้อเดือดคัก อืม ไก่บ้านไก่บ้าน นี่นะ กินแล้วบ่กาแฟ
กำลัง
ไหนล่ะอืม กาแฟพร้อมพี่น้อง น้ำเสียไปได้อล่ะ
แล้ว
ยังห่อนๆอยู่ อ้อเดือดเดือดเลย บ้านก็ส่งกาแฟกินเดี๋ยวน้องบีไปส่งคือกันล่ะโอ้ยส่งแล้วเดี๋ยวน้องบีขอตัว ไปกันล่ะ หนา ล้างไปล้างแล้วบ่ทันได้อาบน้ำเด้พี่น้องล้างช่วยหนาที่ซื้อ ช่วยหนาที่ซื้อ ท่านได้อาบน้ำ ไปขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำมาเด้อพี่เด้อมากินกาแฟน้ำน้องบี พี่เพิ่นว่าน้องบีกินกาแฟไปมื้อนี้ว่าซั่นแล้วคอมเมนต์มาเล่นน้ำดีดี มากินกาแฟน้ำกัน นี่ยามมื้อเช้า บ่เช้า เจ็ดโมงกว่าๆแล้วล่ะจนแม่จะไปส่งน้องพิมพ์แล้ว ตาสตาร์ทรถเด้อเด้อลูกโอ้ลิ้นพันกันล่ะ น้องไม้พี่น้อง ไปขอตัวไปก่อนขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องเนาะกะ มันมีหยังมากมาย ไปแล้ว น้องไม้ ไปโรงเรียนพี่น้องยามมื้อเช้า ไปก่อนสวัสดีจ้า